ว้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นนะครับของเล่นที่เราจะมาเล่นกัน เจ้าตัวนี้ก่อนเลยเป็นเจ้า ลิง orangutan มีสองสี เราได้สีอะไร แน่เราได้สีฟ้านะครับเปิดสวิตช์เลย เอาข้างเดียวก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ นี้ก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับ ไทรเซราทอปส์ นี่ก็ ด็อกสุนัข ก็ คิงคอง คิงคองสีเหลือง วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยนี่ปะทะกับคิงคองตัวนี้ นี่ แล้วนี่ไทเกอร์ ตืดตืดตืด นี่ มาโพนี่ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย